Korn and Grace Family กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ตอนเย็นวันนี้นะครับ เรามาดูโชว์มังกรกันนะคะ
สำหรับการแสดงชุดนี้นะครับเป็นการแสดงที่ฝึกซ้อมโดย สมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น เป็นการแสดงที่พิเศษที่เพิ่งจะมีมาในปีนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้สิงโตความเคารพท่านผู้ชมนะครับ การแสดงเชิดสิงโตนั้นท่านจะพบเห็นใน งานวันขึ้นปีใหม่หรือว่าตรุษจีนนะครับของคนเชื้อสายจีนหรือว่า พี่น้องทั่วโลกที่มีเชื้อสายจีนนั้นว่าคนไทยเราก็มีมากเหมือนกันนะครับ สิงโตที่ท่านเห็นอยู่เป็นสิงโตใต้ลักษณะของสิงโตใต้ หัวสิงโตอาจจะเป็นสิงโตที่ปากกระดกนะครับท่านจะสังเกตว่าปากของสิงโตนั้นจะกระดกได้ ตาก็จะกระพริบ การแสดงชุดนี้เป็นซีรีส์นะครับเป็นซีรีส์ก็คือเป็นชุดมีอุปกรณ์ประกอบ สิ่งที่ท่านเห็นตามที่ก็คือเป็นภูเขา โดยสิงโตจะเดินทางข้ามภูเขาข้ามน้ำทะเล เพื่อที่จะไปนำดอกไม้มงคล มาอวยพรให้กับท่านผู้ชม ตอนนี้สิงโตก็ มองซ้ายมองขวาหาหนทางที่จะ ข้ามภูเขา โดยสิงโตเป็นสัตว์ใหญ่เป็นสัตว์ที่มีพละกำลังและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสิงโตตามความเชื่อ ในการแสดงนั้นไม่ใช่สิงโตที่เป็นสัตว์ทั่วๆไปนะครับแต่สิงโตนั้นเป็นเทพเจ้า สิงโตเป็น เทพเจ้าชนิดหนึ่งนะครับเป็นลูกของเทพเจ้ามังกรชื่อว่าเทพเจ้าสิงโต เพราะนั้นการเดินทางของสิงโตนั้นก็จะต้อง มีวิธีการที่จะเดินทาง ต้องดูซะก่อนทางหนีทีทางหนีทีไล่ เก้าอี้ที่คว่ำตะแคงเอาไว้ก็เหมือนกับ ขวากหนามคน นที่อยู่บนภูเขาที่สิงโตจะต้องปีนป่ายข้ามไปให้ได้ สำหรับการแสดงชุดนี้นำมาแสดงเป็นครั้งแรกของปีนี้ในโอกาสเทศกาลตรุษจีนปีเสือทอง ของพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นที่เดินทางมาที่ตลาดต้นตาลโดยเฉพาะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าท่านลองคิดเล่นๆนะครับว่าถ้าเป็นท่านท่านจะขึ้นยังไง แต่นี่สิงโตนะครับนักแสดงจะต้องเชิดไปด้วยแล้วก็หาวิธีการที่จะขึ้นเรามาดูกันว่าสิงโตนั้นจะมีวิธีการ ข้ามอุปสรรคจุดแรกไปได้ยังไง ขึ้นมาแล้วครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ขอพักเหนื่อยสักแป๊บนึงก่อน โดยลักษณะของสิงโตนั้นจะเป็นสัตว์ที่มีความระแวดระวัง มองซ้ายมองขวาเพื่อที่จะดูว่าจะมีศัตรูมาทำร้ายหรือไม่ ครับ อีกประการหนึ่งก็เพื่อ ดูทิศทางนะครับว่าจะสามารถเดินทางไปได้ยังไง เพราะว่า หนทางนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เมื่อข้ามเขาลูกหนึ่งมาเสร็จปุ๊บก็จะต้อง ก็บังเอิญว่ามีทะเลกั้นกลางอยู่ จะต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปให้ได้ ดูวิธีการ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย เตือนไว้ก่อนนะครับ คนที่จะแสดงได้ต้องมีการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี เด็กๆไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับดูได้แต่อย่าทำตามแต่ถ้าอยากเล่นนะครับในช่วงประมาณเดือนกันยายนของทุกปีจะมีการฝึกซ้อมเพื่อ แสดงในงานฉลองปุนเถากงมาเป็นประจำทุกปีซึ่งคาดว่าปีนี้น่าจะได้ทำการแสดงนะครับเราไม่ได้แสดงมา2 ปีเนื่องจากว่าติดสถานการณ์โควิด -19 น้องบันเปรี้ยวได้เอาขาวิดน้ำแล้วนะครับ ข้ามภูเขาหนึ่งลูกข้ามทะเล ไไปถึงภูเขาอีกหนึ่งลูกแล้วก็จะต้องข้ามอุปสรรคอีก เพื่อไปเอาดอกไม้มงคลมา สำหรับลักษณะของสิงโตนั้นสร้างตามความเชื่อ ทางฮวงจุ้ยและเต๋านะครับสิ่งประกอบอยู่บนสิงโตนั้นล้วนเป็นสิ่งมงคลตามความเชื่อของเต๋าและฮวง เดี๋ยวจะนำดอกไม้มงคลมาเพื่ออวยพรให้กับท่านผู้ชมที่มานั่งดูอยู่นะบริเวณ ลานกิจกรรมตลาดต้นตาลแห่งนี้ มองซ้ายทีหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวจะต้องหันมามองทางขวา จะมีใครมาแย่งหรือเปล่า อย่านะอย่านะ ต้องพินิจพิจารณาให้ดีเนื่องจากว่า สิงโตเป็นสัตว์ใหญ่มีสติปัญญา แล้วก็เป็นเทพเจ้าตามความเชื่อของพี่น้องชาวจีนนะครับ งั้นก่อนที่จะทำอะไรก็จะต้องมีการพินิจพิเคราะห์ให้ดีเมื่อสักครู่นี้ไปนำมาเสร็จก็เอามาวางไว้ก่อน เอามาดูให้ชัดๆตรงที่สว่างสว่างว่าใช่ดอกไม้มงคลที่ต้องการหรือไม่ ถ้าท่านเคยดู National Geography นะครับ เวลาที่สิงโตล่าเหยื่อมาเสร็จเนี่ยก่อนที่เขากินเขาจะต้องใช้เท้าลูบคลำซะก่อน นะ เขาจะต้องดูให้แน่ใจว่าเป็นอาหารที่เขาสามารถที่จะกินได้
เพื่อให้แน่ใจ
กินเข้าไปแล้วค่อยๆเคี้ยวอย่างอร่อยอร่อย อ้าวเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย ที่ขายออกมาก็เพื่อมอบความเป็นสิริมงคล รอรับความการเอาสุพรรณกันมากๆเลยนะครับ
หมาม้าถ่ายวิดีโออยู่
ท่านชมหนึ่งรอบท่านรวย10 ล้าน ถ้าท่านชม2 รอบท่านจะรวย100 ล้าน เพราะว่ามันจะทวี
ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ